ผู้ว่าการ ภาค 310A2 เพิ่งผ่านพ้น ท่านไลออนชูศักดิ์ ผลกาญจนะ ท่านอดีตผู้ว่าการภาค 310A และ 310A2 ท่านประธานมูลนิธิไลออนในประเทศไทย ราชองครักษ์พิเศษ พลเอกเทิดศักดิ์มารม คณะกรรมการบริหารภาค นายก สมาชิกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ผมไลออนวัชริศเลื่อบุญ ผู้ว่าการภาค 310A2 ปีบริหาร 2557 ถึง 2558 พร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารภาคทุกท่าน ต้องขอขอบพระคุณท่านอดีตผู้ว่าการภาค 310A และ 310A2 พร้อมด้วยเลดี้ทุกท่าน ที่ท่านได้เสียสละเวลาอันมีค่า ของท่าน มาเป็นขวัญและกำลังใจ ให้น้องๆผู้น่ารัก ได้ร่วมชื่นชมบารมี คุณงามความดีที่พี่ทั้งหลาย ได้รับใช้สังคมอย่างมีความหมาย ผลงานอย่างมีคุณค่ามีความภาคภูมิใจ ได้สรรสร้างความแนวคิด จากกิจกรรมเทิดพระเกียรติโครงการสารคมไทยสำหรับเยาวชนโดยพระราชประสงค์ในพระบาทเจ้าอยู่หัว คัดสรรสมาชิกที่มีอุดมการณ์เพื่อเยาวชนและสังคมที่มีประสบการณ์มีความรู้เข้าใจในองค์กรการทางด้านสายตานำไปสู่ความสว่างที่มองเห็น ท่านยังสนับสนุนโครงการทุนการศึกษา อุปกรณ์ทางการเรียน อุปกรณ์ทางเครื่องมือแพทย์ และบริการสังคมในถิ่นทุรกันดาร ช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่างๆเป็นต้น ที่ส่วนราชการไม่สามารถจะเข้าไปช่วยเหลือได้ทั่วถึง และได้ให้การสนับสนุนสโมสรต่างๆพยายามจัดทำกิจกรรมอันเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนโดยส่วนรวมตามอุดมการณ์ของไลออนสากล ด้วยดีตลอดมา และท่านยังไม่ทอดทิ้งภาค 310A2 ณ ปัจจุบันนี้ พร้อมทั้งเป็นที่พึ่งให้ข้อคิด ในการบริหารงานของผู้ว่าการภาคอย่างดีเยี่ยม ทั้งในด้านการเพิ่มสมาชิกภาพ ซึ่งณปัจจุบันนี้ภาค 310A2 มีสมาชิก 1,226 ท่าน พร้อมได้มีการพัฒนาทักษะภาวะการเป็นผู้นำ ให้สมาชิกได้เปรียบไปด้วยคุณภาพในระดับสากลและดำรงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของความเป็นไทยเราเป็นพี่เป็นน้องกัน เราช่วยเหลือทั้งภาคส่วนกลางและต่างจังหวัด เราขันอาสารับใช้และรับผิดชอบในตำแหน่งต่างๆที่คณะกรรมการสภาผู้ว่าการภาค 310 ประเทศไทยที่มอบให้ และยังเป็นประธานฝ่ายต่างๆในคณะกรรมการดำเนินการจัดการประชุมโอซิลครั้งที่ 54 ในปี 2558 นี้อย่างสมบูรณ์ยิ่ง ในโอกาสที่เป็นมงคลในค่ำคืนวันนี้ ก็ผมผู้ว่าการไลออนสากลภาค 310A2 ในนามของนายกสมาคมสโมสรไลออนสากลไลออนโจเพสตัน ปีบริหาร 2557 ถึง 2558 ส่งความปรารถนาดีมาถึง ท่านอดีตผู้ว่าการภาคทุกท่านพร้อม the lady ผมขออนุญาต ในนามของผู้ว่าการภาคขอเรียนเชิญท่านสมาชิกทุกท่านโปรดยืนขึ้นครับ สังคมกรุณาปรบมือเป็นการขอบคุณท่านอดีตผู้ว่าการภาคทุกท่านครับผม ครับขอบคุณครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจของน้องๆไลออนในค่ำคืนนี้ ผมขออนุญาตเรียนให้ท่านอดีตผู้การภาคทุกท่านได้โปรดทราบ ขอความกรุณาท่านช่วยแนะนำสมาชิกใหม่ๆเพื่อมาสืบทอดเจตนารมณ์อันเป็นองค์กรที่รักยิ่งของพวกเรา ให้บรรลุตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ 1,300 คนครับผม จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งครับ ท้ายที่สุดนี้ ผมขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พระบารมีพระบาทเจ้าอยู่หัว คุณงามความดีที่ท่านได้ช่วยเหลือสังคมผู้ยากไร้ในถิ่นทุรกันดาร จงเป็นพระปัจจัยเกื้อหนุนดลบันดาลประทานพรให้ท่านมีสุขภาพที่สมบูรณ์และแข็งแรงประสบความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมปรารถนาในสิ่งที่พึงประสงค์ทุกประการ และให้อยู่เป็นร่มโพทองคล้องใจพวกเราชาวไลออนไทยภาค 310A2 จนจวบเข้าอายุ 119 ปีทุกท่านทุกคนครับผม ขอบคุณครับ
เข้าใจว่า หลายคนที่เป็นไลออนในปีนี้นะ ยังไม่เกิด นะครับ แต่ทำไมถึงอยู่ได้นะ ก็เพราะเห็นว่า ไลออนมี คติอยู่อย่างหนึ่ง คือทำงานเหนือลาภยศและสรรเสริญ คือเราทำด้วย ความพอใจ ที่จะ ให้ประโยชน์ กับบุคคลที่ ด้อยน้อยกว่าเรานะครับ ตอนนั้น ผมก็อายุประมาณสัก30นะครับ แต่บังเอิญ ไฟแรง มีธุรกิจอยู่ มีใครมาหาก็ น้องชายก็บอกว่า พี่ก็ไปจับไลออน โน่นไปเชียงราย วันนี้ไปสงขลาวันมะรืนนี้ไปตาก ไปนครสวรรค์ไป โคราชนะครับ ด้วยความรู้สึกว่า เรา กำลังจะมาสร้างอะไรสักอย่าง ให้เป็นประโยชน์ประเทศชาติ แล้วก็ได้จนกระทั่งทุกวันนี้นะครับ ปีนี้ก็อายุ 85 แล้วนะ ก็ยังไม่ยอม ความจริงคืนนี้ ควรจะนอนอยู่บ้านใช่ไหมวันนี้ แต่ เหมือนกับ ลิเกหรือว่าอะไรอย่าง ได้ยินเสียงปี่เสียงกลอง อดไม่ได้ ก็ต้องมา ไอ้ชุดนี้นะ สัก10 ปีแล้วมั้ง ที่เคยใส่มาสุดท้ายนะ ต้องไป ซักไปอะไรต่างๆต้องมาให้ได้ ก็ พี่น้องไลออนทุกท่านครับ การเป็นไลออนเนี่ยเราไม่ได้ หา ประโยชน์ จากเพื่อน จากสมาชิก เรามาเพื่อที่จะให้ ส่วนเกินนะครับเราบอก สมัยผมไปที่ไหนก็บอกว่า ให้บริจาคส่วนเกินของเราเนี่ย ให้คนที่ไม่มี นะครับคนยากคนจน เราให้แว่นเราเอาต่างๆเต็มที่ อาจจะเล่าให้ฟังอย่าง สมัยนั้นนะครับ ยังมียิงกันนะทั่วนะครับ สโมสรไลออน ไปบุรีรัมย์ เขายิงกันอยู่นะครับมี คนที่มาเข้าแถวอย่างเรียบร้อย แถวต่างจังหวัดนะ มารับยา จนกระทั่งแบบหมด ตอนนี้ที่สุดก็ไปเจอภาคใต้
ผู้ว่าการไลออนสากลภาค 310A ปีบริหาร 2531 ถึง 2532 นะคะ เมื่อสักครู่นี้ท่านไลออนโสพลวิจิตรกรนะคะ รับของด้านล่างค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
เป็นพยานนะครับ ว่าผมมางานไลออน
ค่ะขอบคุณมากนะคะ ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าการไลออนสากลภาค 310A ปีบริหาร 2535 ถึง 2536 ไลออนดร.ประภัสโพธิวรกุล กรุณาได้กล่าวสุนทรพจน์นะคะ
ไลออนวัชริศรื่นบุญ ซึ่งอดีตท่านประธานให้ท่าน ผู้ว่าการภาค 310-A2 ท่านไลออนเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ผมเองก็ ร้านประภัสโพธิวรกุลเป็นอดีตผู้ว่าการภาค ปี 2535 ถึง 36 แล้วก็ในเวลาเดียวกันนั้นก็เป็นประธานสภาด้วยถ้านับถึงวันนี้แล้วผมคิดว่าเป็นสมาชิกคงใกล้ 40 ปีแล้วนะฮะ ดีใจนะครับที่วันนี้ได้มีโอกาสมา พบกับพวกเราเพื่อนๆน้องๆนะผมถือว่าหลายๆคนก็เป็นรุ่นหลังผมนะก็ถือโอกาสเรียกเป็นน้องๆแล้วกัน ดีใจนะครับอุดมการณ์ของไลออนในเมืองไทยเรานั้นได้เผยแพร่ไปไกลมากๆถึงวันนี้สโมสรไลออน310-A2 เรามีถึง 1,200 คนนะครับ ซึ่งมากที่สุดใน ประเทศไทยมั้งนะเพราะฉะนั้นก็อยากจะขอขอบคุณพวกเราทุกคนที่ร่วมมาอุ้มชูอุดมการณ์ไลออนในประเทศไทยต่อมานะครับสำหรับในวันนี้พวกเราทุกคนมาสดุดี ท่านอดีตผู้ว่าการภาคเพิ่งผ่านพ้นร้านชูศักดิ์ ผลกาญจนะนะครับ วันนี้คนมากันเยอะ นั่นแสดงว่า ท่านได้ทำอะไรเยอะมากๆสำหรับพวกเราในอดีตที่ผ่านมา ผลงานของท่านเป็นที่ประจักษ์ เป็นที่รักของเพื่อนๆสมาชิกทุกคนในปีบริหารของท่านแล้วก็ในเวลาเดียวกันก็เป็นในเวลาในปีบริหารปีนี้ด้วยเพราะฉะนั้นทุกคนรักท่าน นับถือท่าน เพราะท่านเองได้มีผลงานต่างๆให้แก่ไลออนไทยเรามาเป็นอย่างมากผมขอ ขอบคุณท่านที่ได้ ถืออุดมการณ์ของไลออนในประเทศไทยแล้วก็ผ่านมาถึงคุณวัชริศเลื่อนบุญ จนถึงวันนี้ ขอบคุณอย่างยิ่งครับขอขอบคุณมากครับ และขอขอบคุณท่านสมาชิกด้วยครับขอบคุณครับ
ค่ะขอเรียนเชิญท่านรับของรางวัลของที่ระลึกด้านล่างนะคะปีบริหาร 2537 ถึง 2538 ไลออนเย็นเกิดชนะขอเรียนเชิญค่ะ
รูปหน่อยนะครับครับนี้ครับผมครับ อีกภาพนะครับอีกภาพหนึ่งท่านนี้ครับครับหนึ่งสอง ครับ
กล่าว ได้รับสกสเมื่อปีใหม่นี้ของพระราชาคณะท่านสมเด็จ มาแชร์ความรู้ให้ท่าน ท่านเขียนว่า ในปีใหม่ 2558 นี้เป็นปีมงคล ขอให้ทุกท่านคิดนอกกรอบแต่ให้อยู่ในกรอบ คิดดีทำดีพูดดี ท่านจะมีเพื่อนดีๆและความสำคัญที่สุดคุณภาพชีวิตของท่านก็จะดีด้วย ขอสวัสดีโชคดีปีใหม่ขออาตมาขอให้ทุกท่านโชคดีท่านว่างั้นนะผมก็ขอให้ใช้คำว่าอาตมาด้วยขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ
วัชริศ เลือกุลและท่านประธานจัดงานท่านรอง ชูเกียรติ นะครับ ที่ ทำให้งานครึกครื้นนะครับและ ขอบคุณเพื่อนสมาชิก 310A2 ทุกท่านและท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายนะครับ สุดท้ายก็แสดงความยินดีกับท่านรองชูศักดิ์ ผลกาญจนะนะฮะอดีตผู้ ว่าการผ่านพ้นนะครับ ครับ ก็คงกล่าวแค่นี้นะฮะขอบคุณอย่างสูงนะฮะขอให้ท่านทุกคนโชคดีมีสุขทุกท่านครับ
ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะ
ไลออนสากล ท่านไลออนธงชัยแสงอร่ามนะครับรับของที่ระลึกจากท่านผู้ว่าการไลออนสากลครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ ผู้ว่าการไลออนสากลภาค 310A2 ปีบริหาร 2541 ถึง 2542 ไลออนวิชิตขวัญเจริญทรัพย์ได้กล่าวสุนทรพจน์ครับ
ขอบคุณครับ ท่าน ผู้ว่าการภาค 310A2 ท่านประธานจัดงาน ท่านอดีตผู้ว่าการภาค ท่านประธานมูลนิธิและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ก็สิ่งแรกก็คงต้องขอขอบคุณทีมงานที่ใส่ชุดสีฟ้าเนี่ยนะครับ ที่ทำให้งานวันนี้ประสบความสำเร็จได้ เราจะปรบมือให้กับ ชุดสวยๆสีฟ้านี้สักหน่อยดีไหมครับ ครับ และก็อยากจะขอบคุณอีกชุดหนึ่งก็คือโต๊ะทางด้านขวามือของท่านซ้ายมือของอดีตผู้ว่าการภาค ที่วันนี้ให้เกียรติมาจากแดนไกลจากเชียงรายแม่สาย และก็เชียงของปรบมือให้หน่อยครับ ครับ แล้วก็ที่สำคัญมาไกลจากอะไรนะนครพนมใช่ไหม นครพนมปรบมือให้กับนครพนมหน่อยครับ ครับ ก็คงจะขอขอบคุณคณะกรรมการจัดงานสดุดีอดีตผู้ว่าการภาคในวันนี้นะครับ ที่เสียสละทำงานกัน อาจจะบอกว่าหัวยุ่งก็ทุกคนก็หัวเรียบร้อยดีอยู่แล้วนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ และที่สำคัญก็ขออนุญาตแสดงความยินดีกับอดีตผู้ว่าการภาคทุกท่าน และก็อดีตผู้ว่าการภาคที่เพิ่งผ่านพ้นท่านรองชูศักดิ์นะครับ ที่ ทำให้เกิดงานวันนี้แล้วก็ ทำให้หลายท่านแต่งกายด้วยสีฟ้าซึ่งเป็นชุดที่ท่านผู้ว่าชอบนะครับปรบมือให้ผู้ว่าชูศักดิ์นะครับ ขอบคุณนะครับ
ไลออนสุรพลชยมังคลาและเลดี้ ไลออนรัตนาชยมังคลาครับ
สวัสดีครับท่านสมาชิกไลออน ภาค 310A2 ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ รู้สึกมีความ สุขใจมากนะครับที่ท่านสมาชิกทุกท่านได้มาร่วมกัน สดุดีอดีตผู้ว่าการภาคในค่ำคืนนี้ ทั้งที่มาจากต่างจังหวัดแดนไกล ก็ยังอุตส่าห์มากัน หลายจังหวัดด้วยกัน แต่ผมก็ไม่มีอะไรมากที่จะ กล่าวนอกจากครับแต่ว่าขอบคุณทุกสโมสรและท่านสมาชิกทุกท่าน และถ้าท่านมาจากแดนไกลขอให้ท่านเดินทางโดยปลอดภัยทุกท่านครับขอบคุณมากครับ
ท่านผู้ว่าการภาคประธานจัดงานนะคะ แล้วก็คณะกรรมการจัดงานสดุดีอดีตผู้ว่านะคะ ก็นับว่าวันนี้เป็นวันที่อดีตผู้ว่าทุกคนรอคอยนะคะ ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการแล้วก็มวลสมาชิกทุกท่านนะคะ แล้วก็อยากจะเชิญชวนสมาชิกทุกท่านนะคะ ขึ้นมาอยู่ตรงนี้บ้างนะคะ มีโอกาสจะได้ทำบุญทำกุศลเยอะมากนะคะ แล้วก็ มีโอกาสที่เราจะได้นำพามวลไลออนไปสู่ กิจกรรมที่ยิ่งใหญ่นะคะ ที่เราสามารถกำหนดได้ค่ะ ก็เชิญชวนทุกท่านขึ้นมาเป็นผู้นำของภาค แล้วก็ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งผู้ว่าการภาคนะคะ แล้วก็ประธานสภาในอนาคตค่ะ ก็ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกๆคน แล้วก็มวลสมาชิกทุกท่านค่ะ ขอแสดงความยินดีกับท่านไลออนชูศักดิ์ผลกาญจนะกับ เลดี้ด้วยนะคะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะ149ไลออนกัญญาภูลแก้วขอเรียนเชิญค่ะ
งานของท่านอดีตผู้ว่าการภาคทุกท่านนะคะ ที่1 ปีบริหารของทุกๆท่านนะคะท่านได้ทำคุณงามความดีไว้มากมายนะคะโดยเฉพาะท่านผู้ว่าผ่านพ้นท่านไลออนชูศักดิ์ผลกาญจนะนะคะปีที่แล้วท่านทำผลงานไว้มากเลยนะคะ สร้างภาคให้มั่นคงเข้มแข็งแล้วก็เพิ่มสมาชิกเพิ่มสโมสรนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะต่อท่านไลออนชูศักดิ์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญผู้ว่าการไลออนสากลภาค 310 A2 ปีบริหาร 2510
อาจารย์จัดงาน ท่านอดีตผู้ว่าการภาค 310A2 และ A ท่านอดีตผู้ว่าการภาค คณะกรรมการภาค และเพื่อนสมาชิกที่เคารพรักทุกท่าน ครับก็ ขอชื่นชมกับ การแสดงการสดุดีในครั้งนี้ ที่สร้างความประทับใจ หลายๆอย่างซึ่งเรามองเห็นว่าเพื่อนสมาชิกนั้นให้ความร่วมมือ และ ร่วมใจที่จะทำให้สโมสรของเราสโมสรในภาค A2 มีความรักมีความสามัคคีมีความกลมเกลียวกัน เพื่อ สโมสร ที่ให้ทำให้เข้มแข็งนะครับและสิ่งใดนี้ที่ท่านปรารถนาผมขอมอบให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นจง ประสบแต่ความสำเร็จตามที่ตั้งใจหมายทุกประการขอขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมมองกล้องครับถ่ายภาพนะครับผมหนึ่งสองสวัสดีครับ ครับ
ขอบคุณในความปรารถนาดีของทุกท่านนะครับ ขอบคุณท่านประธานจัดงาน ท่านไลออนชูเกียรติ และขอแสดงความยินดีกับท่านผู้ว่าผ่านพ้นนะครับ ขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน และ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วขอบคุณ Lady Blue Sky ทุกท่านครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะเรียนเชิญท่านรับ
นะครับด้านนี้ครับผม ครับ ถ่ายภาพนะครับ ครับ ครับมองกล้องนะครับผมด้านนี้ครับ
จัดงาน ท่านอดีตผู้ว่าการภาคทุกท่าน ท่านคณะกรรมการจัดงานและมวลสมาชิก ไลออนภาค 310 2 ที่เคารพครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านคณะกรรมการจัดงานทุกท่านนะครับ ที่จัดงานในวันนี้ได้ สมบูรณ์แบบ ท่านอดีตผู้ว่าการภาคมาร่วมงานกันมากที่สุดเป็นประวัติการตั้งแต่เคย มีงาน รำลึกถึงผู้ว่าการภาคนะครับนับว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีและอยากจะฝาก เพื่อนสมาชิกในภาคเราทุกๆท่านนะครับ อันนี้เป็นงานประเพณีที่ดีอย่างยิ่ง ควรจะสืบทอดต่อๆกันไป อันที่หนึ่งก็คือการ ฝึกให้น้องๆรุ่นหลังๆได้มีโอกาสทำงาน นะครับ เพื่อเตรียมตัวเป็นผู้บริหารของภาคต่อไปในอนาคต อันที่สองสำหรับท่านอดีตผู้ว่าการภาค ชุดนี้นะครับ ปีหนึ่งได้ใส่หนเดียว ก็คืองานนี้แหละ นะครับ เพราะฉะนั้นมันอาจจะคับไปสักเล็กน้อย แต่มันก็ไม่ได้คับใจนะครับมันคับใจให้กับทุกๆท่านที่มาร่วมงาน ขอบพระคุณทุกท่านที่เสียสละเวลามีค่านะครับมาร่วมงานแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ว่าเพิ่งผ่านพ้นนะครับ ก็ท่าน
ด้านนี้ครับผม
ไลออนอภิชัยเกิดคุณสัน
รูปนะครับ
และเลดี้ไลออนพรพิมลสอนวิไลวันค่ะ
ครับหนึ่งสอง
ในพิธีท่านผู้ว่าวัชริศ รื่นบุญนะครับท่านประธานจัดงานท่านรองชูเกียรติคณะกรรมการและเพื่อนๆผู้ร่วมชะตากรรมบนเวทีแห่งนี้ บรรยากาศทุกปีบนนี้เปลี่ยนไปทุกปี ปีนี้ผมนั่งอยู่ตรงนี้ผมตกใจนะครับว่าคนเป็นผู้ว่าการภาคทำไมเดินเซทุกคน เริ่มเห็นตั้งแต่พี่โสพลนะครับแล้วก็ค่อยเซไปเรื่อยๆพี่หลายๆท่านที่ เคยเห็นว่าหนุ่ม พออยู่บนเวทีแห่งนี้เราเริ่มรู้ว่าเราแก่แล้วนะครับเผลอไปแป๊บเดียวนะท่านชูเกียรติที่ท่านชูศักดิ์ ผมก็จะ60แล้ว ก็เขาบอกว่าเป็นไลออนแล้วไม่แก่ ใจยังไม่แก่แต่ยังไงสังขารผมเริ่มกลัวแล้วนะเพราะตอนนี้ผมเริ่มนั่งห่างออกมาแล้วถ้าเมื่อไหร่ผมอยู่ตรงปลายนี่ผมยังกลัวว่าผมจะสั่นหรือเปล่าขอบคุณครับขอบคุณกรรมการจัดงานวันนี้เครียดใช่ไหมครับขออภัยที่เราไปช่วยตรงนี้ว่าเป็นติดนิสัยคนทำงานเป็นติดนิสัยนะเป็นห่วงไปหมด ท่านทำยังไงก็มีข้อติครับขอให้ท่านทำดียังไงแต่จงภาคภูมิใจว่าพวกเราทุกคนชื่นชมและมีความสุขที่ท่านทำให้ครับขอบคุณครับ
ไลออนอุมาสิรินภาพันธ์ค่ะ
นี่ครับผม มองกล้องครับขออีกภาพนะครับ ครับ ครับผม กล้องนะครับ ครับผม ครับ
ภาค 310A2 ท่านวัชรี ปลื้มบุญ ท่านประธานจัดงานท่านอดีตประธานสภา อดีตผู้ว่าการภาคเพื่อนสมาชิกไลออนและท่านผู้เกียรติครับ เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ ได้มีโอกาสมาพูดคุย ปีละหน แล้วรู้สึกว่าจะเริ่มนั่งห่างอย่างที่ท่านผู้ว่าอภิชัยพูดถึงนะครับ ปีนี้เป็นปีที่สองที่ผมได้นั่งทาน ได้อย่างสบายใจมากขึ้น นะเนื่องจากทีมงานที่จัด ทีมงานหรือคณะกรรมการที่จัด งานในวันนี้ได้ทำงานได้อย่างเรียบร้อยสมบูรณ์ขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านด้วยครับ ปีที่แล้ว ผมได้พูดถึงเรื่องอะไรใครจำได้ไหมครับ ดีแล้วครับเพราะผมจะได้พูดซ้ำ แล้วไม่มีใครทราบ ปีนี้ปีบริหารนี้ภาค 310A2 ของเรา มีโอกาส ได้ มีการแข่งขัน ในการคัดเลือกผู้นำของเราคือ รองผู้ว่าการภาคคนที่สอง ห่างเหินจากการแข่งขันมาหลายปี
ปกติความหมายของการแข่งขันนั้น ส่วนใหญ่มักจะคิดกันว่า แข่งขันแล้วต้องมีแพ้มีชนะ ซึ่งแตกต่างจากการแข่งขันในการเลือกผู้นำของ ไลออนเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งของภาค 310A2 การแข่งขันของเรานั้นมีเพียงความหมายเพียงแค่ว่า ท่านทั้งสองท่านมีความพร้อมแต่ พวกเราจะเลือกใครให้เป็นผู้นำของเราก่อนหลังเท่านั้นเองครับเชียร์กันได้เต็มที่ นะฮะไม่ต้องกังวล นะแต่อย่างไรก็ตามครับ การแข่งขันเป็นสิ่งหนึ่ง ที่ดีที่ทำให้เกิดการพัฒนา เพราะหากเปิดห่างเหินเอสเราห่างเหินการแข่งขันมานานนะฮะอาจจะมีบางอย่างที่ยังขาดการพัฒนาบางด้านความคิดเห็นบางด้านนะครับเมื่อเรามีผู้นำเสนอตัวเข้ามาถึง2ท่าน ในการแข่งขันในปีบริหารนี้ เราก็เชื่อมั่นได้ว่าเราจะมีผู้นำ ที่จะพัฒนาภาค 310A2 ให้เติบโตยิ่งยิ่งขึ้น องค์กรไลออน จะรุ่งโรจน์ หรือรุ่งริ่ง อยู่ที่ ภาวะผู้นำของท่านต่อไปครับสวัสดีครับ
อันนี้นะครับอีกรูปหนึ่งครับผม ครับ ครับนะครับด้านนี้ครับหนึ่งสอง ครับ
ค่ะขอ
ครับท่านประธานจัดประธานในพิธีท่านผู้ว่าการไลออนสากลภาค 310 เอ 2ท่านวัชรินทร์ ลื่นบุญท่านประธานจัดงานท่านชูเกียรติผลกาญจนะ ท่านเทวานิเทพผมไปนู่นแล้ว พอดีฟังท่านประหยัดพูดไปผมก็เลยลุ้นไปด้วยครับ ก็ ท่านอดีตประธานสภาท่านอดีตผู้ว่าการภาคและเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับภาค 310 เอ 2เราได้รับการยอมรับ จากมวลสมาชิกไลออนว่าเป็นภาคที่มีความเข้มแข็งเป็นภาคที่มีความรักมีความสามัคคี ผลงานต่างๆปรากฏมากมายซึ่งจริงๆแล้วผลงานที่ท่านผู้ว่าการภาคแต่ละท่านทำ ท่านไม่สามารถทุกท่านไม่ว่าผมหรือใครก็แล้วแต่ไม่สามารถทำให้เกิดขึ้นได้ถ้าไม่ได้รับความสนับสนุนความร่วมไม้ร่วมมือจากเพื่อนสมาชิก ก็ขอฝากเพื่อนสมาชิกว่าหัวใจของการเป็นไลออนนั้นไม่ใช่อยู่ที่ว่าเรามาเป็นผู้นำหรือมาร่วมสังสรรค์กันแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือฝากว่า เรามาร่วมกันด้วยอุดมการณ์ We serve ด้วยการเป็นผู้ให้ขอฝากว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะไปได้ เราต้องมีความรักความสามัคคีครับขอบคุณทุกท่านนะครับ
ภาพนะครับด้านนี้ครับผมด้านนี้ครับ
ขอเรียนเชิญผู้ว่าการไลออนสากลภาค 310A2 ปีบริหาร 2555 ถึง 2500
จัดงาน ท่านผู้ว่าการภาคคณะกรรมการเพื่อนสมาชิก ค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนที่ยิ่งใหญ่สำหรับเราชาว A2 เพราะทุกท่านที่มาในค่ำคืนนี้นั้น ล้วนแล้วแต่เป็นผู้นำในชุมชน แล้วก็มาจาก ที่ไกลๆมาจากแม่สายมาจากเชียงของพิษณุโลกแพร่น่าน พะเยา นครสวรรค์ การที่จะมาร่วมงานสักครั้งหนึ่งนั้น ไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายเพราะทุกท่านมีภารกิจ แต่วันนี้ที่ท่านมากัน มาด้วยหัวใจ ที่เปี่ยมล้นในการเป็นผู้ให้และหัวใจของความเป็นเพื่อนค่ำคืนนี้เรามาชื่นชมสดุดีในคุณความดีของไลออนชูศักดิ์ พลกัญจนะผู้ว่าการภาคพึ่งผ่านพ้นซึ่งในปีบริหารที่ผ่านมานั้นท่านได้เสียสละ ทั้งเวลาทั้งกำลังกายกำลังทรัพย์ เสี่ยงตายนะครับวันเป็นผู้ว่าการภาคขับรถไปนู่นมานี่ท่านก็เกิดอุบัติเหตุ ครั้งใหญ่เหมือนกันแต่ด้วย บุญที่ท่านได้สร้างมา ท่านรอดปาฏิหาริย์จนมา อยู่ให้เราสดุดีในวันนี้นะครับ ขอเสียงปรบมือให้ผู้ว่าการภาคซึ่งผ่านพ้นท่านรองชูศักดิ์ พลกาญจนะและเลดี้อุบลนะครับ ขอให้ท่านทั้งสองนะครับจงมีชีวิตที่ราบรื่นยืนยาวร่ำรวยแล้วก็ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บใดๆทั้งปวงนะครับร่ำรวยร่ำรวยครับ
เป็นการแสดงวิดีทัศน์ผลงานของผู้ว่าการไลออนสากลภาค 310 A2 เพิ่งผ่านพ้น
ครับมองกล้องนะครับครับผมด้านนี้ครับ1 2ครับ